หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เกิดเหตุอุกอาจรองสารวัตรปืนโหดทะเลาะกับนักธุรกิจบนทางด่วนฉลองรัฐกมสิบเหนือถนนประดิษฐ์มนูธรรมช่วงใกล้แยกประชาธรรมใช้ปืนยิงบาดเจ็บพร้อมขโมยรถของคนเจ็บก่อนย้อนกลับมายิงซ้ำจนเสียชีวิตตำรวจสน.วังทองหลางรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุเลนซ้ายสุดพบศพนายกฤษอายุสามสิบปีชาวจังหวัดสมุทรปราการสภาพนอนหงายจมกองเลือดมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าที่กลางหน้าผากสองนัดนิ้วชี้มือขวาหนึ่งนัดใต้ท้องแขนขวาหนึ่งนัดและขาขวาหนึ่งนัดรวมห้านัดในตัวพบเงินสดกว่า ห้าหมื่น บาทและเครื่องประดับสร้อยแหวนนาฬิกาในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมห้าปลอกเจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนแม่และภรรยาผู้เสียชีวิตทราบว่ารถตู้คันที่คนร้ายขับหลบหนีไปเป็นรถของผู้ตายโดยคนร้ายและผู้ตายรู้จักกันคนร้ายเป็นตำรวจระดับรองสารวัตรสังกัดสน.หัวหมากขณะที่มีรายงานว่าผู้เสียชีวิตเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงงานส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนคาดจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำพร้อมลูกสาวคือน้องยูจินแต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากนั้นเจ้าตัวได้โพสต์บอกแฟนคลับเรื่องงานคอนเสิร์ตที่รับไว้ยังเจอกันเหมือนเดิมแฟนคลับแห่ชื่นชมสปิริตเต็มร้อยไม่ทิ้งงานบขส.ออกแถลงกรณีหมอชิดสองไร้มาตรฐานจากกรณีนายสุพนัสมีนชัยนันท์สสกทมเขตเก้าพรรคก้าวไกลโพสต์สภาพสถานีขนส่งหมอชิดสองพร้อมร่ายเหตุผลสิบสี่ข้อชี้ว่าไร้มาตรฐานโดยบขส.ชี้แจงว่าขาดทุนมาเป็นเวลาสามปีบันไดเลื่อนยังไม่มีอะไรส่วนตู้ดับเพลิงและแอร์ใช้ได้ทุกจุดและพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอาคารชานชาลาและสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการโดยเร็วที่สุดต่อไปมติคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.มีมติเห็นชอบใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าช่วยอุดหนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศให้อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเพื่อเป็นการตรึงค่าครองชีพให้ประชาชนต่อเนื่องภายหลังจากมาตรการลดภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันดีเซลซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้สำหรับประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิณวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดลบ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ส่วนก๊าซ แอล พี จี ติดลบ สี่ห มื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาททาสแมวเดือดรุมสาปดาวติ๊กต็อกอัดคลิปเอาเหล้ากรอกปากแมวบีบปากให้กลืนแถมยืนขำกันอย่างสนุกสนานซึ่งในคลิปจะเห็นว่าแมวมีอาการเกร็งและตัวสั่นทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากพร้อมทั้งตั้งคำถามว่าทำแบบนี้เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ล่าสุดทางเพจมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยประเทศไทยหรือซอยด็อกอินไทยเผยน้องแมวตัวดังกล่าวได้ถูกส่งตัวมาตรวจสุขภาพที่ซอยด็อกแล้วและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตได้ลงพื้นที่เพื่อสืบสวนบันทึกการให้ปากคำจากหญิงสาวและพวกเพื่อเตรียมยื่นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปโดยเหตุเกิดที่บาร์แห่งหนึ่งในย่านเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตบุคคลในคลิปยอมรับว่าทำตามในคลิปจริงด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการและความมึนเมาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายแมวด้านสัตวแพทย์ของซอยด็อกระบุว่าแมวยังไม่มีปัญหาด้านสุขภาพในขณะนี้อาจเพราะสำลักเหล้าออกมาหมดขณะนี้เตรียมการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรค